สวัสดีค่ะ Aroi by Aoi หรือ Aroi by Aoi ค่ะเพื่อนๆ วันนี้นิกจะพาเพื่อนๆมาทำไก่ผัดน้ำพริกเผา ใบโหระพาค่ะ ก็จะเป็นไก่ที่นิกเอาไปคลุกแป้งแล้วก็ทอดไว้นะคะ แล้วก็มีใบมะกรูดฉีกค่ะ มีพริกหนุ่มหรือใช้เป็นพริกหยวกนะคะ แล้วก็มีพริกชี้ฟ้าค่ะ เพื่อตัดสีสันค่ะ หอมใหญ่ค่ะ แล้วก็ใบโหระพาแช่แข็งนะคะ แค่นี้ค่ะ วัตถุดิบหลักๆก็ขาดน้ำพริกเผาไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราจะผัดน้ำพริกเผานะคะ ตั้งกระทะเปิดไฟค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือมีกระเทียมสับด้วยนะคะ ก็ใส่กระเทียมค่ะ ลงไปเจียวกันค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมพอประมาณนะคะ คือไม่ต้องให้เขาเหลืองมากนะคะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นไหม้ค่ะเพื่อนๆ ก็ใส่หอมใหญ่ค่ะลงไปเลยค่ะ ค่ะ ผัด หอมใหญ่แป๊บนึงนะคะ ก็ใส่พริกเผาค่ะลงไปเลย ก็จะคล้ายๆกับ ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ ซึ่งเนื้อไก่นี้ก็จะเอาเนื้อไก่ไปคลุกแป้งแล้วก็ทอดเหมือนไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ แต่เราจะไม่มีเม็ดมะม่วงกับไม่มีพริกหวานนะคะ เสร็จก็ใส่เนื้อไก่ค่ะลงไปเลย แล้วก็พริกค่ะ ถ้าชอบแห้งๆก็ไม่ต้องเติมน้ำนะคะ แต่บ้านนิกนะคะ คือชอบมีน้ำนะคะ ทำอาหารส่วนใหญ่ก็จะเติมน้ำตลอดค่ะ เติมน้ำลงไป เดี๋ยวนิกจะเติมน้ำอีกหน่อยค่ะ เดี๋ยวไม่พอแฟนราดข้าวนะคะ เสร็จก็ปรุงค่ะ พริกไทยค่ะนิดหน่อยค่ะ ชอบเยอะใส่เยอะนะคะ น้ำตาลทรายค่ะนิดหน่อยค่ะ คือนิกไม่ค่อยใช้ชูรสนะคะ เพราะว่าในผงปรุงรสก็จะมีชูรสอยู่แล้วนะคะ ผงปรุงรสค่ะ ทำกับข้าวสไตล์นี้ค่ะง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ก็จะใส่ซีอิ๊วดำค่ะลงไปตัดสีสันนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวชิมรสดูหน่อยนะคะ ได้แล้วค่ะ ใบโหระพาค่ะ ก็จะได้กลิ่นความหอมของใบโหระพานะคะ ก็จะกลายเป็นไก่ผัดพริกเผาโหระพาแล้วค่ะ ถ้าไม่มีใบโหระพาก็ไม่ใช่ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะว่าใบโหระพาของนี้ก็สีเขียวนะคะ และกลิ่นก็ยังหอมเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ แล้วก็ผัดแค่ให้พริกเขาสุกนะคะ เขาสลดตัวลงนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ เพราะว่ารสชาติได้แล้วนะคะ ตักเสิร์ฟได้แล้วค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ของนิกนะคะ เมนูใหม่นะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าเคยมีใครทำไหมนะคะ นิกคิดอะไรได้นิกก็ทำไปค่ะเพื่อนๆ ไก่ผัดพริกเผาไม่ไก่ผัดพริกเผา ใบโหระพานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ กด Subscribe นะคะ เพื่อติดตามนิกในคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ตักแต่งนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้ดูสวยงามนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไก่ผัดพริกเผาใบโหระพาของนิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้นิกด้วยนะคะ คลิปนี้นิกก็ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ